สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฎยศ สุริยเสนีนะครับ หัวหน้าสาขาธุรกิจดิจิทัลนะครับ และก็ยังสอน Exec MBA นะครับ คอร์ส MBA สำหรับผู้บริหารนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในหัวข้อของการเรียนการสอนนะครับในการทำสื่อดิจิทัลนะครับ เพราะว่าหัวข้อที่ผมสอนเนี่ยสอนเกี่ยวกับการทำ Marketing ดิจิทัลนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกท่านนะครับเข้ามารู้ว่าที่เราเรียน MBA ที่เกี่ยวข้องกับสื่อดิจิทัลเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง ในการเรียนดิจิทัลนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะสอนนะครับ หรือว่าเราจะบรรยายนะครับในหัวข้อของ digital trend นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้พลาดไม่ได้นะครับว่า สื่อดิจิทัลเนี่ยเป็นสื่อที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่เราใช้นะครับช่วยให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ เราจะสอนว่าเทรนด์อะไรที่กำลังจะมาในปีนี้ และปีหน้าปีต่อๆไป มากกว่าสอนเรื่องเทรนด์อะไรจะมาเนี่ยเราจะสอนคุณนะครับว่าคุณจะดูเทรนด์ได้จากที่ไหนด้วย เพราะว่าแน่นอนครับวันนี้เราสอนคุณนะครับ วันหน้านะครับพอเราบรรยายเสร็จเราก็สิ่งที่เราสอนก็เก่าไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาทำไมครับ มาเรียนรู้กับสื่อใหม่ๆพวกนี้ต่อนั้นเราจะสอนคุณนะครับว่าการดูเทรนด์เนี่ยจับอย่างไร สิ่งต่อไปที่เราจะสอนก็คือการพาทุกท่านนะครับรู้จักดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับ ปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น media อย่างเช่นเรื่องของ Facebook Google Line OA YouTube สิ่งเหล่านี้นี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ถูกไหมครับ และแพลตฟอร์มอย่าง e-commerce ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee คุณก็มองข้ามไม่ได้ คำถามครับ มีแพลตฟอร์มมากมาย เราควรจะเจาะลงไปที่แพลตฟอร์มไหนดี เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ เราจะสอนคุณนะครับว่าแต่ละแพลตฟอร์มเหมาะกับ user แบบไหน แต่ละแพลตฟอร์มเหมาะกับลูกค้ายังไง หัวข้อต่อไปนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ คือการมองหา customer behavior หรือการนำหา customer journey การทำ content strategy ครับ เพราะเราเป็นนักบริหารใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ผมเชื่อว่าผู้บริหารทุกคนเนี่ยไม่ได้ลงมือทำเอง แต่คุณจะเป็นเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วสิ่งที่ลูกน้องต้องไปทำต่อ คือคุณต้องวางกลยุทธ์ครับ กลยุทธ์อะไรที่เราจะวางเพื่อให้ลูกน้องเราทำต่อ และมี checkpoint อย่างไร นี่คือสิ่งสำคัญที่นักบริหารต้องรู้นะครับ คุณรู้สื่อ คุณรู้คอนเทนต์ คุณรู้กลุ่มเป้าหมาย แต่กลยุทธ์ผมเชื่อว่าอันนี้ลูกน้องหลาย ๆ คนทำไม่ได้ แต่เราเป็นผู้บริหารครับ เราจะสอนคุณทำ digital content strategy นะครับ ปัจจุบันนี้การทำอีคอมเมิร์ซเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ พอพูดถึงอีคอมเมิร์ซคุณคิดถึง 2 อย่างแน่นอนครับคำว่า Lazada กับ Shopee แน่นอนครับ Lazada Shopee เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซใหญ่ในไทย ผมถามว่าแล้วเราควรจะเอาตัวไหนดี ควรจะเปิดเลยดีไหม หรือเราควรจะไปทำเว็บไซต์ที่มีตะกร้าสินค้าเอง หรือเราควรจะขายใน LINE หรือ Facebook อย่างเดียว คำตอบคือถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าลูกค้าคุณเป็นระดับไหน นะครับลูกค้าคุณต้องการสื่อเสพไหน และสิ่งที่คุณขายเหมาะกับ Lazada Shopee ไหม ถ้าคุณรู้คุณสามารถที่จะ ผลักดันสินค้านั้นบนแพลตฟอร์มนี้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่ขายบน Lazada Shopee ได้นะครับ แต่บางอย่างเหมาะและบางอย่างไม่เหมาะ คุณต้องเรียนรู้ว่าคืออะไร เราจะจับมือคุณนะครับ ลงเปิด Facebook ลงเปิด Lazada Shopee เพื่อขายของได้เลย รู้ไหมครับว่า Facebook Line OA ก็มีช็อปของตัวเองทำไมเราไม่เปิดในนั้นทำไมต้องมาเปิดใน Shopee ทำไมต้องมาเปิด Lazada คำตอบคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใครและเขาเสพสื่ออะไร การประสบความสำเร็จบนสื่อออนไลน์เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเลือกสื่อ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์ ไม่ได้วางกลยุทธ์อย่างเดียว มันจะต้องมีสิ่งสำคัญคือการวัด conversion ครับ conversion คือสิ่งที่เราต้องวัดผลว่าเมื่อเราทำการออนไลน์เนี่ยเราจะวัดผลอย่างไร ตัวอย่างนะครับ วันนี้คุณลงโฆษณาบน Facebook 10,000 บาท 1 เดือนวันละ300 คือ 10,000 บาท ผมถามคุณว่าคุ้มไหม ถ้าเกิดคุณไม่เรียนคอร์สนี้คุณจะตอบว่าอาจจะคุ้มจากยอดขาย แต่คำถามคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ยอดขายคุ้มไหม แน่นอนครับ ถ้าคุณเรียนอาจจะบอกเลยว่าการวัด conversion ไม่ได้วัดแค่ยอดขายอย่างเดียว บางสิ่งบางอย่างคุณต้องหาสิ่งที่เรียกว่า core audience คือกลุ่มเป้าหมายหลัก คือกลุ่มลูกค้าหลัก ที่วันนี้ยังไม่ซื้อแต่ตามสื่อของคุณ วันหน้าเมื่อคุณยิงสินค้าที่มี potential สูง ที่มี profit สูง มี margin สูงลงไปในกลุ่มนี้ เมื่อเขาซื้อมันคือกำไรในอนาคต เพราะฉะนั้นการวัด conversion เป็นสิ่งสำคัญ การประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ ต้องยอมรับนะครับ สื่อออนไลน์คือสื่อเดียวเท่านั้น ที่วันนี้คุณลงเงิน 1,000 บาท คุณจะรู้ทันทีว่ามันคุ้มไหม conversion คือสิ่งสำคัญคำถามจะดูตัวแปรไหนดี Facebook มีตัวแปรหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึง reach หรือต้นทุนต่อผลลัพธ์ สิ่งเหล่านี้เป็นศัพท์เฉพาะทาง ซึ่งถ้าเราไม่เรียนเราจะไม่รู้ว่าต้องดูตัวไหน